การนวดหลัง วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต สอง เพื่อส่งเสริมสุขภาพของผิวหนังและป้องกันการเกิดแผลกดทับ สาม เพื่อให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายความตึงตัว และระบบประสาทคลายความตึงเครียด สี่ เพื่อให้ผู้ป่วยสุขสบายทั้งร่างกายและจิตใจ ห้า เพื่อให้ผู้ป่วยได้พักผ่อน อุปกรณ์ หนึ่ง แอลกอฮอล์ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ขวด สอง แป้งทาตัว แจ้งผู้ป่วยและอธิบายวัตถุประสงค์ พร้อมประเมินสภาพผู้ป่วยและสภาพผิวหนังทางด้านหลังของผู้ป่วยก่อนการนวดหลัง ล้างมือ เจ็ด ขั้นตอน และจัดเตรียมอุปกรณ์ จัดท่าผู้ป่วยให้เหมาะสม เทแอลกอฮอล์ลงบนฝ่ามือ ทาให้ทั่วหลัง และรอให้แห้ง เทแป้งลงบนฝ่ามือ และทาให้ทั่วหลังของผู้ป่วย ท่าที่หนึ่ง Stroking ใช้ฝ่ามือค่อยๆลูบขึ้นตามแนวกระดูกสันหลังจนถึงคอ แล้ววกกลับมาตามช่องไหล่ด้านข้างลำตัว ทำซ้ำประมาณ สามถึงห้า รอบ ท่าที่สอง Winking ใช้มือทั้งสองข้างจับกล้ามเนื้อให้มาอยู่ในอุ้งมือ เคลื่อนไปมารอบกระดูกสันหลังจากใกล้ไปไกลรอบแนวกระดูกสันหลัง ทำซ้ำประมาณ สามถึงห้า รอบ ท่าที่สาม Hacking ใช้สันมือด้านนิ้วก้อยสองข้าง สับสลับกันเร็วๆลงบนกล้ามเนื้อ โดยกระดกข้อมือสับสลับกันขวางตามแนวใยกล้ามเนื้อ ทำซ้ำประมาณ สามถึงห้า รอบ ท่าที่สี่ Percussion ใช้อุ้งมือตบเบาๆ โดยห่อมือทั้งสองข้าง ให้ปลายนิ้วทั้งห้าชิดกัน ตบลงเบาๆสลับกันไป จากใกล้ไปไกล ตามแนวกระดูกสันหลัง ทำซ้ำประมาณ ห้าถึงสิบ รอบ ปิดท้ายด้วยท่า Stroking ทำซ้ำประมาณ สามถึงห้า รอบ นำเสื้อมาคลุมหลังและใส่เสื้อให้ผู้ป่วย ซักถามเพื่อประเมินความสุขสบายของผู้ป่วย และจัดเก็บอุปกรณ์นำไปล้างทำความสะอาด ล้างมือครบ เจ็ด ขั้นตอน และลงบันทึกการพยาบาล